ต้องบอกว่า Rick and Morty ซีซั่นที่ 7 EP ที่ 8 เนี่ยเป็นตอนที่อะไรวะเนี่ย แต่ถ้าเราอ้างอิงจากคำโปรยของตอนที่บอกว่าแอคชั่นผจญภัยอย่างกับหนังเลยพวก ก็นะ มันก็เป๊ะมากๆตามที่เขาว่ามานั่นแหละ เพราะ EP เนี้ยมันไม่มีอะไรเลย นอกจากบูล้างผลาญกันแบบรัวๆ แต่มันจะสมกับที่เป็นริกกับมอร์ตี้หรือเปล่า เราไปรีวิวความรู้สึกหลังดูไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าคลิปนี้มีสปอยนะครับ ไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยกลับมาดูกันล่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ อ่ะมาเริ่มคลิปนี้กันด้วยเรื่องราวของตอนนี้แบบย่อๆกันก่อนดีกว่านะครับ คือตอนนี้นะครับมันจะเริ่มต้นเป็นฉากเดียวกับฉาก post credit ในตอน Get Schwifty เมื่อซีซั่นที่ 2 นู้นเลย โดยที่ ICE-T นะครับกลับไปที่ Alphabetrium หรือดินแดนพยัญชนะ และในที่สุดแมกนีเซียม J ไฮโดรเจน F และไฮโดรเจน Q กลุ่มผู้ใหญ่ในดาวเนี่ยก็ยุติการเนรเทศของเขา และเปลี่ยนร่างกับชื่อจาก ICE-T เป็น Walter T ให้ แต่ทว่าระหว่างนั้นมันกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นพอดี เมื่อลิเทียม P แจ้งให้ทราบว่านัมเบอริคอนหรือชาวดาวตัวเลขกำลังบุกโจมตีดาวของพวกเขา และยังมีคนเห็นยานอวกาศเครื่องคิดเลขขนาดยักษ์ยิงเลเซอร์มาใส่ชาวอัลฟาเบเทรียมด้วย จากนั้นก้อนหินก็ตกลงมาไปทับไฮโดรเจนคิวผู้เป็นพ่อบาดเจ็บสาหัส ซึ่งก่อนที่จะตายเนี่ยพ่อคนนี้ได้มอบสิ่งของชิ้นหนึ่งให้กับวอเตอร์ทีซึ่งเป็นคำทำนายหรือเรื่องไร้สาระอะไรสักอย่างวอเตอร์ทีได้รับสิ่งนั้นเอาไว้ก่อนที่ไฮโดรเจนคิวจะเสียชีวิต เขาโมโหมากๆ ก็เลยหยิบปืนออกมา2กระบอก มาบุกตะลุยล้างแค้นให้กับพ่อ โดยมีไตเติลเรื่องขึ้นมาว่า Walter T and the Rise of the Numbericons The Movie แบบนี้เลยแหละครับ Walter T ได้จัดการ Numbericon ไปหลายตัวมากๆ และในที่สุดเขาก็บังคับให้พวกมันล่าถอยไปได้ ซึ่งในภายหลังเนี่ยวอเตอร์ทีได้หยิบคำทำนายให้กับลิเธียมพีดู ซึ่งเขาอธิบายว่ามันคือ Eye of Harmony มันมีพลังลึกลับซ่อนอยู่ในนี้ แต่ทว่ามีเพียงแค่นักคณิตศาสตร์เท่านั้นที่สามารถแปลภาษานั้นออกได้วอลเตอร์ทีจึงประกาศว่าจะเดินทางมายังโลก เพราะตอนอยู่ที่โลกนั้นเขารู้จักนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งที่นั่น และคนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก ใช่ครับชายคนนั้นที่หมกมุ่นเรื่องอย่างว่านั่นแหละ โดยในตอนนี้เราจะได้เห็นความสร้างสรรค์ของเรื่องนี้จากฝีมือของทีมงานสุดเทพอีกครั้งนะครับ เพราะเขาได้มีการหยิบเรื่องราวใกล้ตัวเรามากๆ อย่างเรื่องโจทย์คณิต โจทย์ตัวหนังสือ แล้วก็พวกการบ้านต่างๆเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบสุดๆ เราจะได้เห็นการใช้กิมมิคของตัวอักษรทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มีการใช้ตัวเลขมาเป็นตัวร้าย ใช้สัญลักษณ์เป็นตัวกีดกันตัวเลขไปจนถึงการแก้รหัส โดยหยิบเรื่องของการแก้สมการเข้ามาใช้ ซึ่งมันได้ผลจริงๆนะครับ เพราะตอนนั้นที่เรียนอยู่อะรู้สึกเลยว่าไอ้โจทย์เลขพวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ถ้าเปรียบมันเป็นเหมือนการเข้ารหัสลับแล้วก็นะ นี่คงจะเป็นรหัสที่โคตรจะซับซ้อนที่สุดแน่ๆ อะไรประมาณนั้นเลย ส่วนไอ้คนที่เก่งเรื่องคณิต เก่งเรื่องเลขจริงๆอะมันก็แก้รหัสนั้นได้แบบชิวๆเลยนะ เปรียบเสมือนนักล่าสมบัติที่ไขรหัสผ่านออกได้อะไรแบบนั้นเลย แล้วริกกับมอร์ตี้ตอนนี้ก็หยิบมันมาใช้ด้วยเหมือนกัน บอกเลยว่าจุดเนี้ยโคตรโดนสุดๆ คือเอาง่ายๆ พี่แกเอาเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับการบ้านมาใช้นะครับ ซึ่งแทบจะทุกคนจะต้องเคยผ่านมาแน่ๆแหละ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็มีการบ้านใช่ไหม แถมก็ไม่พ้นเรื่องพวกตัวเลขๆตัวอักษรอะไรแบบนี้แหละ กระทั่งโจทย์เลขที่ยากราวกับรหัสโบราณ เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยผ่านกันมาเหมือนกันแน่ๆ และก็คงแอบคิดคล้ายกันว่า แล้วตู่จะเรียนยากๆแบบนี้ไปใช้ทำอะไรฟะเนี่ย เข้าใจอยู่ว่ามีคนในบางสาขาอาชีพที่ได้ใช้แน่ๆ แต่คงไม่ใช่คนทั่วไปแหละ รหัสเลขมันก็เลยกลายเป็นชุดตัวเลขที่ใครสามารถแก้ได้นะ จะกลายเป็นเทพคณิตไปโดยปริยาย และใช่ครับ ในที่นี้ก็หมายถึงครูโกลเด้นโฟสุดเนื้อตัวเลขของเรานั่นเองแหละครับ ซึ่งภายในตอนนี้นะครับความขัดแย้งของทั้งสองฝั่งนั้นได้ก่อให้เกิดสงครามระหว่างชาวตัวอักษรกับชาวตัวเลขขึ้นมา ซึ่งเหตุเกิดที่อวกาศ เพราะเป็นการต่อสู้ระหว่างดวงดาวใช่ไหมเพราะงั้นถ้าเราพูดถึงสงครามข้ามกาแล็กซี่แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องอื่นไปได้ยังไง นอกจาก Star Wars นั่นเอง ในตอนนี้มีการหยิบเอาธีม Star Wars มาใช้เป็นธีมหลักด้วย เราจะได้เห็นการเดินทางข้ามปีแสง การยิงแสงเลเซอร์ใส่กัน ยานลำยักษ์ของฝั่งหนึ่งกับกลุ่มต่อต้านเพียงหยิบมือ โอ้โห เป๊ะจัดๆ เพียงแค่เปลี่ยนจากฝั่งต่อต้านเป็นกลุ่มพวกตัวอักษร และฝั่งจักรวรรดิเป็นกลุ่มตัวเลขนี่แหละ และแน่นอนผู้อยู่จุดสูงสุดที่เปรียบเหมือนเวเดอร์ของ EP นี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Infinity ผู้เป็นอนันต์ในอนันต์อีกทีนึง และคนที่จะมาปราบ Infinity ได้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลุคสกายวอล์กเกอร์หรือเจ้าแมกมาทีนั่นเองแหละครับ ซึ่งถ้าเทียบตามสเกลพลังจริงๆนะครับไอ้ Infinity เนี่ยมันเก่งกว่าบิลไซเฟอร์ในเรื่อง Gravity Falls อีกนะครับ แต่ก็ตามนั่นแหละ บทพี่แกมีแค่นี้ แถมบทยังไปอวยแมกมาทีซะเยอะอ่ะมันก็เลยจบแบบง่อยๆ ด้วยการโดนพี่แมกมาทีของเราสอยไปที่ของลับซะอย่างนั้นแม่ตายซะอนาถเลยนะครับคุณพี่ ทีนี้เรามาพูดถึงการ comeback ของตัวละครเก่าๆกันบ้างดีกว่า เพราะตอนนี้มีการหยิบตัวละครเก่าๆหลายตัวมาใช้อีกครั้ง เริ่มจากพี่แกคนนี้ก่อนเลยมิสเตอร์พีหรือท่านประธานาธิบดีเพื่อนซี้ของริกนั่นเอง ซึ่งตอนที่โผล่มาเนี่ยไม่ได้โผล่มาตอนปัจจุบันนะครับ แต่เป็น flashback ย้อนกลับไป ในตอนนั้นมันปี 1991 ซึ่งครูโกลเด้นโฟถูกรับเชิญให้ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน เราจะได้เห็นมิสเตอร์พีแกยังเป็นแค่ผู้ว่าอยู่เลย ไม่ได้ไปถึงขั้นผู้ทรงอำนาจแบบตอนนี้ แบบนี้มันก็ดีนะ เราก็เลยได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับหมอนี่เพิ่มเติมด้วย และดูท่าครูโกลเด้นโฟเนี่ยแกจะเก่งคณิตจริงๆนะครับ ถึงขั้นถูกเชิญให้ไปนั่งกินข้าวกับคนใหญ่คนโตด้วย แต่ประเด็นก็คือแม้จะผ่านเวลามานานกว่า 20 ปีแล้วอะนะ แต่ครูโกลเด้นโฟแกจะไม่เปลี่ยนชุดกับทรงผมบ้างเลยเหรอเนี่ยแหม่สมกับเป็นครูคณิตจริงๆนะครับ จืดสนิทเหมือนกันแทบจะทุกคนเผลอๆตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าแกแต่งตัวแบบนี้มานานแล้วปะเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับและ ICE-T ของเราเนี่ยก็เป็นตัวละครเก่าที่กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งด้วยนะครับ แถมบทพี่แกเนี่ยก็อวยสุดๆอีกด้วย หลังจากตอนโผล่มาครั้งแรกในซีซั่นที่ 2 บทพี่แกดูจะงี่เง่าไปนิดนึง แต่คราวนี้กลับมากลายเป็นพระเอกซะเลย แถมที่ตลกก็คือ จากพี่แกเป็นสายน้ำในชื่อ Water T ใช่ไหมพี่แกถูกเปลี่ยนร่างเป็นแมกมาทีที่รุนแรงกว่าไฟเฉยเลย คิดเล่นๆนะครับพี่แกก็คล้ายกับทันจิโร่เหมือนกันนะที่ตอนแรกก็ใช้ธาตุน้ำอยู่หรอกแต่ถูกปลุกธาตุไฟในตัวขึ้นมาเหมือนกันเป๊ะแต่ประเด็นคือพี่แกเจ๋งกว่าไงตูไม่ใช่แค่ไฟเว้ยแต่ตูเป็นแมกมาไปเลย มันก็เจ๋งกว่าจริงๆอะนะแม่บทไม่อวยทำไม่ได้นะครับเนี่ยซึ่งภายใน EP นี้นอกจากจะมีการอ้างอิงถึงตัวละครเก่าๆที่กลับมาเทพแล้วยังมีการอ้างอิงถึงฉากเก่าๆด้วยนะครับและแน่นอนตอนเปิดของตัว ICE-T หรือ Water T หรือ Magma T นะเอาเป็นว่าใช้ได้หมดแหละซึ่งก็คือตอน Get Schwifty หรือไอตอนที่หัวยักษ์ให้ดาวแต่ละดวงออกมาโชว์ของที่ที่นั้นนั่นแหละครับและพี่แกก็เป็น key man สำคัญที่ออกมาช่วยทุกคนเอาไว้ได้ทำให้โชว์ของริกกับมอร์ตี้นั้นเจ๋งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนและ EP นี้ก็มีการนำฉากนั้นกลับมาอีกครั้งแล้วแรปแบบไฟลุกเดือดกว่าเดิมมันกว่าเดิมใครที่มาสายแรปนี้นะถูกใจแน่นอนครับซึ่งองค์รวมทั้งหมดทั้งมวลของตอนนี้ก็ยังคงต้องยกความดีความชอบให้กับความครีเอทีฟที่ไม่เคยทิ้งลายของทีมงานอีกครั้งนั่นแหละนะครับคือแต่ละอย่างที่พี่แกคิดเนี่ยมันคิดได้ไงวะเนี่ยเป็นมุกฝรั่งที่ดูสากลมากๆเข้าถึงได้ใครๆก็ get แถมมีมุกยิ้มมุมปากให้ได้เห็นแบบกรุบๆด้วยเป็นอีกหนึ่งตอนที่อัดแน่นไปด้วยความสร้างสรรค์จริงๆนะครับแม้จะแฝงไปด้วยความกาวแบบโคตรจะกาวก็เถอะนะครับและทีนี้ก็มาถึงส่วนของสรุปกันบ้างภาพรวมของตอนนี้เป็นยังไงในมุมมองของพวกเราคือก็ตามคำโปรยของพี่แกนะแอคชั่นผจญภัยอย่างกับหนังบู๊เลยพวกเพราะอะไรเนี่ยแหละครับเพราะตอนนี้มันแทบจะไม่มีอะไรเลยไงไม่มีเลยจริงๆนะครับนอกจากบู๊รัวๆตามสไตล์หนังแอคชั่นผจญภัยที่ดูเอาเพลินดูเอาสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรเพราะแม้ตอนนี้จะมีการหยิบเรื่องโจทย์คณิตมาใช้มีการถอดรหัสนั่นนี่แต่สุดท้ายไอ้พวกนั้นในมุมคนดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับเพราะพี่แกตั้งใจเอาความบันเทิงมาฟาดแบบเน้นๆตั้งใจให้มันเป็นตอนคั่นระหว่างรอถึงจุดพีคในตอนต่อๆไปนี่แหละแถมตอนนี้ริกถูกตัดออกจากเรื่องไปเลยเหมือนตอนที่มอร์ตี้ถูกตัดไปในช่วงแรกๆนั่นแหละจริงอยู่ว่าการยัดบทของครูโกลเด้นโฟเข้ามามันบันเทิงดีนะครับแต่ทุกครั้งเวลามอร์ตี้วิกฤตเนี่ยก็แอบคิดทุกครั้งว่าริกจะมาช่วยแต่ครั้งนี้ไม่เลยแถมเคืองกว่านั้นอีกเพราะเวทีนี้ที่ครั้งก่อนทั้งคู่ขึ้นด้วยกันแต่รอบเนี้ยกลับไม่มีริกซะงั้นมันน่าไหมล่ะ คือหลังจากที่ได้ดูตอนนี้นะครับ ใช่มันสนุกดีเพลินๆแต่ถ้าให้พูดตามตรงมันค่อนข้างจะไม่ตรงใจแฟนๆสักเท่าไหร่แน่นอนแหละว่าในซีซั่นหนึ่งมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เป็นตอนคั่นและจะมาเล่าเรื่อง spin-off ของริกกับมอร์ตี้ใช่ไหมอย่างตอนทีวีข้ามมิติหรือตอนระเบิดสมองและของซีซั่นนี้ก็มาในรูปแบบนี้มาแก้เลี่ยนแทนแต่ ในมุมผมนะครับเขากลับทำให้มันเป็นเหมือนทีวีข้ามมิติที่โฟกัสแค่รายการช่องเดียวอ่ะคือเป็นตอนเดียวที่โฟกัสเกี่ยวกับสงครามระหว่างตัวอักษรกับตัวเลขแบบเน้นๆจนเกินไปก็เลยทำให้ความสนุกมันจบแค่ตรงนั้นไม่ต้องไปคุยต่อเลยเพราะเนื้อเรื่องแม้จะกาวถูกใจจริงๆแต่ก็ไม่ได้สนุกถึงขั้นต้องบอกต่อทุกคนเข้าใจที่ผมจะสื่อใช่ไหมถ้าเป็นแบบนี้ให้ฉายทีวีข้ามมิติรัวๆยังจะดีกว่าอีกนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่านี่เป็นแค่ตอนคั่นก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายของซีซั่นนี้ เพราะงั้นก็คงไม่แปลกที่เราจะบอกว่า EP ที่ 8 ของ Rick and Morty ซีซั่นที่ 7 นี้ เป็นตอนที่น่าจะ drop ที่สุดในซีซั่นนี้แล้วแหละครับปอลอเพลงแรปยังเจ๋งเหมือนเดิม ใครชอบแนวนี้ถูกใจความกาว สุดๆ แน่นอน ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ รอฟังความเห็นของทุกคนอยู่นะ และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราTooney Tunesด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก แล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะ คอมเมนต์มาด้วย ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ